สวัสดีครับ เจอกันอีกครั้งนะครับกับ coco farm ครับ เกษตรเรื่องง่ายๆครับทำเกษตรทำให้เป็นเรื่องง่ายครับ จะได้ไม่น่าเบื่อนะครับ พอดี เมื่อหลายวันก่อนนะครับหลายวันก่อนไปรื้อตู้แล้วก็เจอนี่ครับ ยาทำใจนะครับ ผมว่าหลายๆท่านนะรู้จักแหละนะครับ ยิ่งเป็นผู้เฒ่าผู้แก่ที่บ้านคงรู้จักดีนะครับ เพราะว่าสมัยก่อนเวลาทำไร่ทำนาทำสวนหรือเวลารู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวก็จะยาทำใจนี่แหละกินเข้าไปนะครับ ปวดฟันก็กินยาทำใจหายนะครับนี่คือเมื่อก่อนนะครับ เพราะว่าในตัวยาทำใจอ่ะมียาแอสไพรินนะครับ ซึ่งเป็นตัวที่บรรเทาปวดลดไข้ได้นะครับแต่ปัจจุบันนี้ไม่ค่อยมีใครใช้กันแล้วนะครับ มันก็เลยค่อนข้างจะหายากนิดนึงนะครับ แต่ว่าข้อดีของยาทำใจอีกอย่างหนึ่งนะครับ นอกจากใช้ในการรักษาคนแล้วเนี่ย ถ้าใครไม่ใช้แล้วและคิดว่าจะเอาไปทิ้งนะครับ หรือว่าจะเอาไป ไหนกันแล้วแต่แหละ ผมแนะนำอย่างนี้ครับ ลองเอามาใช้กับต้นไม้ดูนะครับ เอามาเป็นตัวบำรุงต้นไม้บำรุงพืชของเรานะครับ ลองดูเพราะว่า เพื่อนๆหลายท่านอาจจะเคยเอายาทำใจอ่ะเอาไปใส่แจกันแล้วเอาต้นไม้มาใส่อ่ะจะเพิ่มความสดชื่นให้ต้นไม้ได้เป็น10กว่าวันเลยจากปกติอาจจะประมาณสัก 4-5 วันอะไรเงี้ยนะครับ แต่ถ้าใส่ยาทำใจเข้าไปเนี่ยช่วยได้นะครับ หรือ เพื่อนๆหลายๆท่านอาจจะเอาไปใช้ในการดูแลต้นไม้นะครับรดน้ำรดต้นไม้หรือฉีดพ่นต้นไม้นะครับ ช่วยในเรื่องของการ เร่งแตกตาแตกยอดนะครับบำรุงต้นไม้ได้นะครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะเอายาทำใจเนี่ย ยาทำใจเนี่ยจะเอามาใช้ยังไงในการบำรุงต้นไม้ของเรานะครับ ผมเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่นะครับ เวลาจะไปใช้นะครับ <coughs> เวลาเราจะไปใช้ ของผมเองนะแต่ว่าของ พี่ๆท่านอื่นก็ ผมก็แล้วแต่นะครับ แต่ว่าของผมเองที่ผมใช้อ่ะที่ผมเคยลองใช้อ่ะผมใช้ยาทำใจซองหนึ่งอ่ะเพราะซองหนึ่งมันจะมีแอสไพรินอ่ะ650 มิลลิกรัมนะครับไม่ถึงกรัมอ่ะ นะครับครึ่งกรัมกว่าๆนะครับ ต่อน้ำลิตรครึ่งนะครับ ผมใช้น้ำลิตรครึ่งในการ ฉีด นะครับ ฉีดต้นไม้ฉีดผักข้างบ้านอะไรเงี้ยนะครับโอเคผสมได้เลยครับ นี่นะครับ เสร็จแล้วก็ปิดฝาได้เลย นะครับ ง่ายๆครับ คือ อะไรที่อยู่ใกล้ไม้ใกล้มือหยิบจับได้เอามาใช้ให้หมดเลยครับ ใช้ได้หมดนะครับ นี่นะครับเขย่าเลย นะครับแค่นี้เองแล้วก็ไปฉีดพ่นได้แล้วเวลาจะไปฉีดนะครับ ระยะเวลาในการฉีดเนี่ยแนะนำเป็นอาทิตย์ละครั้งพอนะครับ ในการใช้ตัวทำใจนี้นะครับ ถ้าเป็นพวกไม้ดอก ที่เรา ยังไม่ได้ตัดนะครับ ไม้ดอกที่เรายังไม่ได้ตัดนะแนะนำฉีดช่วงที่มันกำลังเป็นดอกแล้วนะเป็นดอกแล้วนะครับ ฉีดทุก3วันเลย นะครับ ก่อนที่เราจะตัดหรือว่าพอเห็นมันเริ่มเป็นดอกก็ฉีดได้เลยนะครับไอ้พวกเนี้ย ตัว น้ำชุดนี้มันจะซึมนะครับซึมให้ดอกมันมีความสดชื่นตลอดเวลานะครับผมส่วนใครที่จะเอาไปราดรถนะครับราดรถก็แนะนำที่อาจจะทำใจสัก2ห่อนะครับ2ห่อต่อน้ำ5ลิตรนะครับราดรถได้เลย นะครับผมช่วยได้เหมือนกันนะครับเร่งการแตกตาแตกยอดเปิดหน้าตาใหม่นะครับ ทำให้ต้นไม้ของเราแตกกิ่งแตกพุ่มเยอะขึ้น นะครับทำง่ายใช้ง่ายนะครับผมนะครับลองทำกันดูนะครับดีกว่าทิ้งเปล่าๆนะครับผมโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับยังไงก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดรูปกระดิ่งเป็นกำลังใจในคลิปถัดไปครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ